สวัสดีค่ะ พบกับครูบีบีนะคะ เตรียมพร้อมสอบ N-Net นะคะ รายวิชาสังคมศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดไม่ใช่ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขณะอยู่นอกบ้านนะคะ ข้อไหนคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ข้อต่อไปแล้วนะคะ ข้อที่สี่นะคะ รีบขับรถออกจากบริเวณนั้นนะคะ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขณะอยู่นอกบ้าน การขับรถออกบริเวณนั้นไม่ใช่การกระทำที่ควรทำนะคะ เพราะอาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุจากการสั่นสะเทือนหรือจากเศษวัสดุต่างๆนะคะ ข้อที่สอง จากเหตุการณ์ไทยรบกับประเทศพม่าในพุทธศักราช สองศูนย์เก้าศูนย์ ระหว่างมหาจักรพรรดิกับพระเจ้าตะเบงชะเวตี้ หรือพระเจ้าแปรนะคะ สมเด็จพระศรีสุริโยไทย ได้กระได้กระทำวีรกรรมใดนะคะ ข้อสองนะคะ ทรงช้างเสียสละพระชนชีพเพื่อปกป้องพระราชสวามีนะคะ ในปี สองพันเก้าสิบ สมัยอยุธยานะคะ พระเจ้าตะเบงชเวตี้ หรือพระเจ้าแปรแห่งพม่า พร้อมด้วยแม่ทัพสำคัญนะคะ อย่างมหาอุปราชาบุเรงนองได้ยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา สมเด็จมหาจักรพรรดิทรงนำทัพออกต่อสู้กับพม่าในสงครามนี้สมเด็จพระศรีสุริโยไทยนะคะ พระอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิได้ทรงเครื่องยุทธภัสตาออกศึก พร้อมพระราชสวามีนะคะ และเมื่อเห็นพระมหาจักรพรรดิกำลังเสียทีในศึกช้างต่อมหาอุปราชานะคะ พระองค์จึงขับช้าง พระที่นั่งเข้าสกัดข้าศึกนะคะ จนพระองค์ถูกฟันด้วยพระแสงของ้าวนะคะ และสิ้นพระชนม์บนคอช้างกลายเป็นวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทย เป็นวีรสตรีคนแรกของไทยนะคะ ที่เสียสละพระชนชีพเพื่อปกป้องพระมหากษัตริย์และบ้านเมืองนะคะ อันนี้เป็นพระราชานุสาวรีย์สุริโยไทยนะคะ ประดิษฐานพระรูปสมเด็จพระสุริโยไทยนะคะ ตั้งอยู่บริเวณทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ ข้อที่สาม เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น ความต้องการซื้อจะลดลง และเพื่อสินค้าราคาถูก ปริมาณความต้องการซื้อจะเพิ่มขึ้น ข้อความดังกล่าวตรงกับข้อใดคะ ข้อหนึ่ง กฎของอุปสงค์ สอง กฎของอุปทาน สาม กฎของกลไกราคา สี่ กฎของต้นทุน ห้า กฎของราคาคะ ข้อไหนคะนักเรียน ข้อต่อไป ข้อที่ถูกต้องคือข้อหนึ่งนะคะ กฎของอุปสงค์นะคะ Law of Demand เมื่อราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ปริมาณความต้องการซื้อจะลดลง และเมื่อราคาสินค้าลดลงนะคะ ความต้องการซื้อจะเพิ่มขึ้น โดยมีเงื่อนไขว่าปัจจัยคงที่นะคะ ตัวอย่างเช่น หากราคาข้าวของแพงขึ้น ผู้บริโภคจะซื้อของน้อยลงนะคะ หากสินค้าราคาลดลงหรือมีโปรโมชั่น คนจะซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตัวเลือกอื่น กฎของอุปทานจะกล่าวถึงความสัมพันธ์ของราคากับปริมาณสินค้าที่ผู้ผลิตต้องการขายนะคะ ซึ่งตรงข้ามกับอุปสงค์นะคะ กฎของกลไกราคาจะกล่าวถึงการทำงานของระบบ ราคาที่ทำให้เกิดสมดุลนะคะ ระหว่างอุปสงค์และอุปทาน กฎต้นทุนเกี่ยวข้องกับต้นทุนการผลิตและผลกระทบต่อทุนของสินค้านะคะ กฎของราคาข้อนี้ไม่มีอยู่จริงนะคะ เป็นตัวหลอกนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะคะ กฎของอุปสงค์ค่ะ กลไกราคา กฎของอุปสงค์ กลไกราคาหรือกลไกตลาดในระบบเศรษฐกิจมีสองอย่างนะคะ ก็คืออุปสงค์ demand และอุปทานก็คือ supply นะคะ อุปสงค์คือปริมาณความต้องการสินค้าและบริการชนิดใดชนิดหนึ่งของผู้บริโภคที่เต็มใจจะซื้อและและซื้อมาได้ณระดับราคาต่างๆนะคะ ที่ตลาดกำหนด ต่อไปเป็นกฎของอุปสงค์นะคะ กฎของอุปสงค์ law of demand ถ้าราคาสินค้าสูงขึ้นจะส่งผลให้ปริมาณความต้องการซื้อลดลง ถ้าราคาสินค้าถูกลงจะส่งผลให้ปริมาณความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นราคากับปริมาณความต้องการซื้อจะแปรผกผันกับกันตรงกันข้ามนะคะของกฎอุปสงค์และอุปทาน อันนี้เป็นกฎของอุปสงค์นะคะ ถ้าราคาสูงขึ้น คนจะซื้อลดลง ถ้ามีโปรโมชั่นหรือว่าราคาลดลง คนจะต้องการซื้อเพิ่มขึ้น ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปสงค์ก็คือ ราคาสินค้า รสนิยมของผู้บริโภค สินค้าที่เกี่ยวข้องนะคะ ฤดูกาล แล้วก็รายได้ของผู้บริโภคนะคะ กฎของของอุปทานก็คือ ซัพพลายนะคะ ปริมาณสินค้าและบริการที่ผู้ขายผลิตขายยินดีขายหรือผลิตให้กับผู้ซื้อนะคะ ณ ระดับราคาต่างๆของสินค้า กฎของอุปทาน ถ้าราคาสินค้าสูงขึ้นจะส่งผลให้ปริมาณความต้องการขายเพิ่มขึ้น ถ้าราคาสินค้าถูกลง จะส่งผลให้ความต้องการขายลดลงนะคะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการกำหนดอุปทานก็คือ ราคาสินค้า ต้นทุนการผลิต ราคาสินค้าชนิดอื่น แล้วก็สภาพแวดล้อมของภูมิอากาศนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อใดไม่ใช่ธนาคารที่จัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์พิเศษเฉพาะนะคะ ข้อไหนคะนักศึกษา เฉลยค่ะ ข้อห้าค่ะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารพาณิชย์ที่ดำเนินกิจการแบบธนาคารทั่วไป เพื่อให้บริการด้านการเงินแก่ประชาชนและภาคธุรกิจนะคะ ส่วนตัวเลือกอื่น ข้อหนึ่ง ธนาคารออมสิน จะตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการออมของประชาชนนะคะ ธนาคารธอสหรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์ จะตัดจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะคะ ข้อที่สี่ ธนาคารเพื่อการนำเข้าและส่งออกของประเทศไทยนะคะ จะจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนด้านการค้าระหว่างประเทศค่ะ ข้อที่ห้า การปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล ข้อใดคือหลักความคุ้มค่าคะนักศึกษา เฉลยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ การประเมินผลการดำเนินงานนะคะ หลักความคุ้มค่าก็คือเป็นหลักของธรรมาภิบาล ซึ่งหมายถึงการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล การประหยัดนะคะ ตลอดจนการบริหารจัดการที่ทำให้เกิดผลตอบแทนที่ดีที่สุดต่อองค์กรหรือสังคมนะคะ หลักพื้นฐานของธรรมาภิบาลมีหกหลักนะคะ หนึ่ง หลักนิติธรรมนะคะ สอง หลักคุณธรรม สาม หลักความโปร่งใส สี่ หลักการมีส่วนร่วม ห้า หลักความรับผิดชอบ หก หลักความคุ้มค่านะคะ ต่อไปข้อที่หก ความระลึกได้ ความตื่นตัว ไม่เผลอประมาท มีใจจดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จัดเป็นหลักธรรมใดนะคะ หนึ่ง สัมมาสติ สอง สัมมาสมาธิ สาม สัมมาวาจายามะ สี่ สัมมาสังกัปปะ ห้า สัม สัมมากัมมันตะนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือสัมมาสตินะคะ สัมมาสติก็คือความระลึกได้ ความ ความตื่นตัว ไม่เผลอ ไม่ประมาทนะคะ ไม่จดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นลักษณะของสัมมาสติ หรือว่าสติสัมปชัญญะนะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด วันมาฆบูชามีความสำคัญตามข้อใด นักศึกษาตอบได้ไหมคะ ตอบได้ไหมคะ ข้อไหนคะ อาเฉลยค่ะ วันมาฆบูชา จะตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะคะ วันมาฆบูชาจึงเป็นวันที่สำคัญมากวันหนึ่งของพระพุทธศาสนานะคะ จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ ประการ หรือว่าเราจะเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนะคะ หนึ่ง เป็นวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำดวงจันทร์ เต็มดวงนะคะ พระภิกษุ สอง พระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมโดยมิได้นัดหมาย สาม พระภิกษุเหล่านั้นจะเป็นพระอรหันต์ สี่ พระภิกษุทั้งหมดเป็นผู้ได้รับการบวชแบบเอหิภิกขุอุปสัมปทานะคะ เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดตอบข้ออะไรคะ ข้อที่สี่นะคะ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ประเพณีงานศพขั้นตอนใดเป็นการทำกันในครอบครัวไม่มีการเชิญแขก เฉลยนะคะ ข้อที่สี่ การเก็บกระดูกนะคะ พิธีเก็บกระดูกเป็นขั้นตอนที่ทำทำหลังจากฌาปนกิจหรือเผาศพนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปจะมีเพียงญาติสนิทและครอบครัวเท่านั้นนะคะที่เข้าร่วม ไม่ได้มีการเชิญแขกภายนอกเหมือนพิธีอื่นนะคะ ส่วนขั้นตอนอื่นจะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง รดน้ำศพ มักเปิดให้ญาติและแขกร่วมรดน้ำเพื่อแสดงความเคารพนะคะ สอง กะพิธีอาบน้ำศพ มักทำกันภายในครอบครัวและพระสงฆ์เป็นผู้ประกอบพิธีนะคะ สาม สวดพระอภิธรรม จะเป็นพิธีที่เชิญแขกเข้าร่วมฟังพระสวดเพื่ออุทิศบุญและกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับนะคะ ฌาปนกิจเป็นพิธีเผาศพที่มักมีแขกร่วมเป็นจำนวนมาก ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นะคะ การเก็บกระดูก อ่าต่อไปข้อที่เก้า ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติตนตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่ห้านะคะ ผลประโยชน์ของกลุ่มตนเองให้ได้มากที่สุดเพื่อให้มีอำนาจต่อรองเรื่องต่างๆกับรัฐบาล เพราะว่ารัฐธรรมนูญนะคะ เน้นเรื่องความเสมอภาค สิทธิและเสรีภาพของประชาชน อย่างเป็นธรรม ไม่ได้สนับสนุนให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อต่อรองกับรัฐบาลในลักษณะที่อาจละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะ หรือสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่วนข้ออื่นๆล้วนเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่งเคารพสิทธิของกันและกัน สอง ปฏิบัติตามหน้าที่ของชาวไทย สาม รู้จักใช้สิทธิของตนเอง สี่ รณรงค์ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ ข้อที่สิบ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนชาวไทย ตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ห้านะคะ ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งบุคคลที่ตนเองชอบนะคะ หากไม่มีบุคคลที่ชอบก็งดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ข้อนี้ผิดนะคะ ไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนชาวไทยนะคะ หน้าที่ของปวงชนชาวไทยตามมาตราที่ห้าสิบของรัฐธรรมนูญนะคะ บุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง การป้องกันประเทศพิทักษ์รักษาเกียรติภูมิผลประโยชน์ของชาติ สาม ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดข้อนี้สำคัญนะคะ สี่ เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปีนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงมสามนะคะ ห้า รับราชการทหารตามที่กฎหมายบัญญัติ หก เคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่น เจ็ด ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือลงประชามติอย่างอิสระ โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของประเทศ ความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคมนะคะ แปด ร่วมมือและสนับสนุนการอนุรักษ์และคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ เก้า เสียอาษีภากร อากร ขออภัยนะคะ เสียภาษีอากรตามที่กฎหมายบัญญัติ สิบ ไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติ มิชอบทุกรูปแบบนะคะ สำหรับวิชาสังคมศึกษาวันนี้ก็ฝากไว้ สิบ ข้อ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ